ถ้าเสร็จแล้วทับข้อ11ต่อนะ ลองอ่านโจทย์ก่อนนะแล้วก็เขียนรูปขึ้นมาครับ รูปสามเหลี่ยม ABC มีจุด D และจุด E อยู่บนด้าน AB เขียนรูปขึ้นมาก่อนเป็นรูปแบบไหน
A few moments later.
ตอบสาม
ตอบ3ตอบ3 11ยังไม่ถูกเลยตอบ4วาดรูปขึ้นมายังก็เป็นแบบไหนรูป วาดรูปก่อนนะ โอเค เอารูปมาก่อนเขาบอกสามเหลี่ยม ABC มีจุด D และจุด E อยู่บนด้าน AB และด้าน AC ตามลำดับเอาวาดรูปก่อน วาดรูปก่อน อันนี้เป็นจุด A B แล้วก็ C ประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็ มี D เนี่ยอยู่บนด้าน AB และ E อยู่บนด้าน AC D ก็อยู่ตรงนี้ ด้าน AB D ตรงนี้แล้วกัน นี่คือจุด D ดอก แล้วจุด E นะก็จะเป็น จุดที่อยู่บนด้าน AC อยู่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็อะไรด้วยแล้วก็อ่านต่อนะ DE ขนานกับ BC อ๋อ DE ขนานกับ BC โอเคเอาละลากให้ขนานกัน คือถ้าอย่างนี้ไม่ได้มันต้องอยู่ตรงนี้ เพราะมันจะได้ขนานกันนี่คือจุด E นี่คือขนานกันเขาก็กำหนดมาเลยว่าขนานกัน ทั้งสองเส้นนี้ต้องขนานกัน AD 3 เซน AB 5 AB 5 เซน แต่ว่านี่คือ2ถ้ารูปสามเหลี่ยม ABE มีพื้นที่6ตารางเซน ABE ADE ก็อยู่ด้านล่างเนี่ยตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ย6ตารางเซนติเมตร พื้นที่6 cm กำลังสอง อันนี้ cm อันนี้ cm อันนี้ cm โอเค แล้วก็ถามว่ารูปสี่เหลี่ยม DECB อ๋อ ก็คือรูปนี้ DECB ตรงเนี้ยมีพื้นที่เท่าไหร่ใช่ไหม จริงๆข้อนี้ใช้สูตรได้ นะแต่ก่อนที่มาของสูตรเนี่ยเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังนิดนึง นะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนิดนึงเพราะว่า แต่ว่า <coughs> ไม่รู้ว่า <coughs> ริวจะรู้สูตรนี้ไหมเดี๋ยวลองเขียนให้ดูก่อนนะ อัตราส่วนของพื้นที่ นะอันนี้ เป็นสูตรของมันอัตราส่วน ของพื้นที่ ABC ครับ กับ พื้นที่ DEF อัตราส่วนไม่ต้องเขียนก็ได้เขียนนี้ไปแล้วอัตราส่วน ก็คือ พื้นที่ ABC นะหารด้วย พื้นที่ DEF ไม่ใช่ A D A D E เดี๋ยวนะ พื้นที่สามเหลี่ยม ABC เดี๋ยวแยกเขียนดีกว่า แยกเขียน เดี๋ยวกูแยกเขียนดีกว่าอธิบายดีกว่าเดี๋ยวงง เอางี้ เอาใหม่นะเอาใหม่ เดี๋ยวที่มาสูตรจะค่อยไปทำข้อนี้ เอางี้ มีสามเหลี่ยมสองรูปเขียนเอางี้ก่อน โอเคนะอันนี้เป็น A อันนี้เป็น B อันนี้เป็น C นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง นี่ยาวหน่อย นี่ก็อันนี้แล้วกัน ครับอันนี้เป็น D อันนี้เป็น E อันนี้เป็น F แล้วกัน นะครับ โดยมุมเนี้ยกับมุมเนี้ยคือเท่ากัน ทุกคนให้เป็นสี ฟ้า แล้วก็ อันเนี้ยเป็นสีชมพูแล้วกันนะ แล้วก็อีกสีหนึ่ง เป็นสี เขียวนะครับสีส้มแล้วกัน อธิบายไว้ก่อน โอเค นะคือเรามั่นใจแล้วว่าไอ้สามเหลี่ยมซ้ายขวาเนี่ยมันคล้ายกัน ถูกปะสามเหลี่ยม ABC นะสามเหลี่ยม ABC เนี่ย มันคล้ายกับสามเหลี่ยมนะครับ DEF อันนี้แน่นอนคล้ายกันเพราะว่ามุมเท่ากัน3คู่ สิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาคืออัตราส่วนจะเท่ากันใช่ปะ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า AB ต่อด้วย DE จะมีค่าเท่ากับ BC ต่อด้วย EF และจะเท่ากับ AC ต่อด้วย DF อันนี้คือทวนความรู้เก่านิดนึงนะ โอเคไหม เป็นทฤษฎีของความคล้ายอยู่แล้วนะครับ นี่มาดูพื้นที่ของไอ้ตัวเนี้ย พื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC คืออะไร พื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC ก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐาน ให้เป็น AC แล้วกันนะคูณให้เป็น AC นะ ฐานเป็น AC ฐานเป็นด้านนี้นะ ถูกป่ะ ความสูง นะความสูงเนี่ย ให้เป็น M แล้วกัน เห็นไหม อันนี้ก็ เก็บไว้ก่อน อันนี้มาดูอันนี้มั่ง พื้นที่สามเหลี่ยม นะครับ DEF นะครับมันก็เกิดจากอะไรครับเศษ1ส่วน2คูณฐานฐานของเราคืออะไรครับ ก็คือ df แล้วสูงก็คือตัวนี้ถูกไหม ครูลากมา ตัดปึ้ง ตั้งฉากสมมุติให้เป็น n แล้วกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นฐานก็คือ df แล้วคูณด้วย n อันนี้ก็เป็นพื้นที่ของ สามเหลี่ยม DEF ถูกปะ ทันไหมครับ เอาละทีนี้ครูก็เขียนเลยเศษ1ส่วน2คูณ AC คูณ M อัตราส่วนพื้นที่นะเอาไอ้ตัวนี้มาหารกันเอาที่มาหารนี่ อันนี้ไว้ด้านบนโอเคป่ะ ก็จะเป็นเศษ1ส่วน2คูณด้วย O DF นะ แล้วคูณด้วย n เอาอัตราเอาพื้นที่เนี่ย รูปเล็กหารด้วยที่รูปใหญ่แล้วกันนะที่รูปเล็กหารด้วยรูปใหญ่นะ เห็นได้ไหม ไอ้ตัวนี้มันตัดกันได้เห็นปะ มันตัดกันได้ ตัวนี้มันตัดกันได้ทอนกันได้ตึ้งตึ้งเห็นไหม มันก็เหลืออะไรครับมันก็เหลือ AC ส่วนด้วย DF นะคูณด้วย M ส่วน N ถูกไหม AC ส่วนด้วย DF คูณด้วย M ส่วน N นะแต่ไอตัวเนี้ยมันตัวเดียวกันสังเกตไหมครับตัวเนี้ยอันนี้อันเดียวกันอาจจะกูโยงให้เห็น อันเดียวกัน เดียวกันเห็นปะ มันก็เลยกลายว่า แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันเท่ากันหมดเลย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เท่าหมดเลยแสดงว่าครูก็สามารถจะเขียนได้เป็นอะไรครับ เท่ากับAB ส่วนด้วย DE คูณด้วย M ส่วน N ก็ได้ถูกไหม แล้วครูอาจจะเขียนเป็น BC ส่วนด้วย ED EF คูณด้วย M ส่วน N ก็ได้ถูกไหม เพราะมันเท่ากันหมด เหมือนว่าเอา M คูณ N มาคูณเฉยๆอะ ใช่ไหม ทำให้เราได้อะไรครับได้อัตราส่วน ของพื้นที่ได้เขียนได้เต็มที่แล้วอัตราส่วน จดไปด้วยนะ ของพื้นที่ นะครับ ระหว่าง สามเหลี่ยม ABC กับ สามเหลี่ยม DEF เท่ากับอันนี้สรุป AC ส่วนด้วย DF คูณ M ส่วน N คือเอานี้มา แต่สามเหลี่ยมเนี่ย ABC เนี่ย เดี๋ยวก่อนอาจจะจบไปก่อน AC ต่อ DF คูณ M ส่วน N อันนี้ครูขอเป็นอักษรนิดนึงนะ เดี๋ยวจะต้องอ้างอันนี้เป็น G แล้วนะอันนี้เป็น H ทีนี้สามเหลี่ยมเนี้ยสามเหลี่ยม ABG เนี่ย ABG เนี่ยสามเหลี่ยมนี้นะ กับสามเหลี่ยม DEH เนี่ย มันคล้ายกัน เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีมุมที่ มุมสีฟ้านี่เหมือนกันเห็นปะและมีมุมฉากที่เท่ากันเห็นปะ และมุมที่เหลือเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยก็เท่ากันด้วย มุมเนี้ยก็เท่ากันด้วย มุมเนี้ยเท่ากับมุมนี้ด้วย เห็นปะ มุมสีฟ้าเหมือนกัน มุมฉากเหมือนกันมุมที่เหลือก็ต้องเท่ากันตรงนี้มุมที่เหลือลอลิง นะครูก็อ้างเลยว่า สามเหลี่ยม ABG คล้ายกับสามเหลี่ยม DEH อันนี้คือสิ่งที่ต้อง รู้ว่ามันคล้ายกัน ก็จะได้เลยครับ จะได้เป็น AB อันนี้คือด้านนี้ ตรงข้ามมุมฉาก ต่อด้วย DE เป็นด้านที่ตรงข้ามมุมฉากไม่งงนะต่อด้วย DE จะมีค่าเท่ากับ เอาด้านนี้ก่อนได้ AG ต่อด้าน DH AG ต่อด้าน DH เขียนเลย AG ต่อด้าน DH AB ต่อด้าน DE แนวเฉียงเฉียง เฉียงเจอเฉียงนอนเจอนอนเห็นไหม อันนี้ด้านนอน ด้านนอนเจอด้านนอน แล้วก็ต่อไปก็เป็นด้านตั้งส่วนด้านตั้ง ก็จะเป็น M M ส่วน N ทันไหมครับ ทีนี้ เรามาดูวิวสังเกตว่าไอ้ก้อนเนี้ย ก้อนเนี้ย ก้อนนี้นะ จำไว้ก่อนนะก้อนนี้นะ ก้อนนี้นะ ก้อนนี้นะ แล้วก็อันเนี้ย มันเท่าอันนี้เห็นปะ เท่ากันเห็นปะ มันเท่ากัน แสดงว่าครูก็จะสามารถเอาเนี่ยไปแทนนี้ได้ เห็นปะ เพราะนั้นไอ้ตรงนี้ก็ เปลี่ยนหน้าตาใหม่เป็น AB ต่อด้วย DE คูณด้วย M ส่วน N แต่ M ส่วน N ไม่เขียนละเขียนเป็น AB ต่อด้วย DE มันก็เลยกลายเป็น AB ยกกำลังสองนะ ส่วนด้วย DE กำลังสอง นี่นะ ดูให้ดีนะ ทันไหมครับ นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเลยสรุปได้ว่า อัตราส่วน ของพื้นที่ นะครับ สามเหลี่ยม ABC กับ สามเหลี่ยมอะไรนะ DEF อ่ะ กับสามเหลี่ยม DEF ก็จะกลายเป็น AB กำลังสอง ส่วนด้วย DE ยกกำลังสอง นี่ AB ยกกำลังสอง ส่วนด้วย DE ยกกำลังสอง เอาด้านเนี่ยมายกกำลังสองหารด้วยด้านยกกำลังสองได้เลย นะ แล้วมันทำได้ทั้งหมดอ่ะสามด้านเลย นะก็คืออันนี้ด้วย มันเป็นทฤษฎีแต่ว่าให้เข้าใจนิดนึงแต่จะงงว่ามายังไง นะครับแล้วด้านนี้ก็ทำได้ AC กำลังสอง ส่วนด้วย DF กำลังสองก็ได้ มันเป็นทฤษฎีของมันเคยรู้ป่ะ AC กำลังสองหารด้วย DF กำลังสอง อัตราส่วนของพื้นที่ รูปเล็กต่อรูปใหญ่เท่ากับด้านกำลังสองด้านที่ตบในกันนะด้านที่ตบในกันนะเอาด้านเนี่ยเอาด้านเล็กมากำลังสองหารด้วยด้านใหญ่กำลังสอง ทำได้สามด้านเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นBC ด้านนี้ ที่ตรงข้ามมุมสีฟ้าเนี่ย หารด้วย EF กำลังสอง นะครับ BC กำลังสองหารด้วย EF กำลังสอง เนี่ย มันเป็นสูตรของมันเลย จดเอาไว้
A few moments later.
เสร็จแล้ว
โอเค ต่อนะ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูข้อนี้ต่อ เมื่อกี้ครูได้พูดถึงตรงนี้ไว้นะขยายหน่อยเห็นปะ เราจะเห็นว่าสามเหลี่ยมเนี่ยคล้ายกัน โดยที่มีมุมนี้เป็นมุมร่วม สามเหลี่ยมรูปสีฟ้าเนี่ยกับสามเหลี่ยมรูปใหญ่เนี่ยคล้ายกัน นะทำไมคล้ายเพราะมีมุมเนี้ยคือเป็นมุมร่วม มี มุมเนี้ย เท่ากัน เพราะเส้นนี้ขนานกันอันนี้คือเส้นตัดนะแล้วก็อันนี้ก็คือเท่ากัน มีมุมเท่ากันสามคู่แสดงว่าสามเหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยกับสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยคล้ายกันอันนี้มั่นใจแน่นอน นะครับเพราะเราก็ใช้หลักการเมื่อกี้ นะครับคือพื้นที่เขาให้มาแล้ว นะทำให้เรารู้สึกว่า พื้นที่เนี่ย นะ ของสามเหลี่ยม ไอ้เจ้ารูปเล็กเนี่ยคือ ADE เนี่ย หารด้วย พื้นที่ ของสามเหลี่ยมรูปใหญ่คือ ABC เนี่ย มันจะเท่าอัตราส่วนที่เราคุยเมื่อกี้ ก็คือ ด้าน AD ยกกำลังสองเนี่ย เห็นไหมด้านที่สมในกันนะด้านนี้กับด้านนี้สมในกันเพราะมันตรงข้ามมุมที่เท่ากันมันก็คือเอาด้านนี้มายกกำลังสอง แล้วก็หารด้วยด้านนี้ยกกำลังสอง ก็คือ AB กำลังสอง นี่เห็นไหม สูตรนี้ เสร็จแล้วเราก็แทนค่าลงไป6พื้นที่ A D E คือพื้นที่สีฟ้าคือ6แล้วก็พื้นที่ที่เขาถาม ก็คือ พื้นที่ของ เขาไม่ได้ถาม A B C เขาถามรูปนี้เดี๋ยวเราค่อยหักเอา A B C จะมีค่าเท่ากับ A D ก็คือ3กำลังสองหารด้วย5ยกกำลังสอง นะ เพราะนั้นพื้นที่ สามเหลี่ยม ABC ก็จะมีค่าเท่ากับ คูณแนวทะแยงและหารตัวที่เหลือ อันนี้ใช่ไหมหักคูณนี้นะคูณนี้แล้วก็หารตัวบน ก็จะเป็น6คูณ25แล้วหารด้วย9ข้อนี้เหมือนจะไม่ลงตัวเอาแม่3พอ3 2 6 3 3 9ก็จะเป็น50ส่วน3อันนี้ก็จะเป็น50ส่วน3ตารางเซนติเมตร ป่ะ แล้วเราก็หักสิไม่มีอะไรแล้วพื้นที่รูปใหญ่เนี่ยมันคือ50ส่วน3ดิวก็ตั้งแล้วก็หักด้วย6ก็จะเป็นพื้นที่ที่เขาถาม เพราะฉะนั้น พื้นที่รูปนี้ที่เขาถามคือเอา50ส่วน3ตั้งแล้วลบด้วย6จบแล้ว นะครับก็คือจะได้เป็น10เศษ2ส่วน3เห็นไหม คือตรงเนี้ย ที่ครูคิดเร็วนะครูทำอย่างนี้ ไอ้50ส่วน3เนี่ยครูมองเป็นอย่างนี้ ครูมองเป็น3 16เป็น48แล้วเศษ2ส่วน3เห็นปะ ครูแปลงเลยแปลงในใจเลยว่ามันคือ16เศษ2ส่วน3เพราะ36เป็น48แล้วเศษ2แล้วครูก็ลบ6ไปเลย เห็นไหม16เศษ2ส่วน3ลบ6ก็ได้10เศษ2ส่วน3ก็ลงมานี่เลย คิดในใจเลยเนี่ย ไม่ต้องแปลงให้เป็นตัวนี้ไม่ต้องแปลงให้เป็นอะไรนะ18ส่วน3ไม่ต้องมองเป็น18ส่วน3ลบกันอะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นจำนวนพระไม่ต้องเราทำแบบนี้เลยง่ายกว่า นะอันนี้คือคำตอบ ตอบอยู่นี่ นี่ ตอบข้อที่4เข้าไป สุดยอดนะข้อนี้ออกดีมาก แต่ว่า ความเข้าใจตรงเนี้ยความรู้เนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้ นะมันเป็นทฤษฎีซึ่งไม่อยู่ในหลักสูตร นะ มันเป็นทฤษฎีที่ไม่อยู่ในหลักสูตรแต่ชอบออกพวกข้อสอบแข่งขันสอวนอะไรเงี้ยชอบมาออก นะ พื้นที่ ของสามเหลี่ยม รูปเล็กต่อสามเหลี่ยมรูปใหญ่พวกนี้แล้วกัน อันนี้มันคล้ายกัน ให้เอาด้านมายกกำลังสองหารด้วยด้านยกกำลังสอง ตามที่ครูพิสูจน์ให้ดูนี่ มีที่มาของสูตรด้วย